ตอนที่ผมเริ่มมาทำธุรกิจเนี่ยที่บ้านจะเจ๊งจะล้มละลาย จนกระทั่งผมมาเริ่มช่วยที่บ้านเนี่ย ถึงรู้ว่าเรามีหนี้อยู่ 17 ล้าน ผมใช้เวลาในการเริ่มต้นบริษัทจากศูนย์เนี่ยจนถึงพันล้านเนี่ย
ครับ
ใช้เวลา 15 ปี ผมเริ่มธุรกิจ Officemate เนี่ยพยายามจะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
5 ปีแรกขาดทุน ครับ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งการวางระบบบัญชี
ครับ
เพราะบัญชีเนี่ยเป็นพื้นฐานข้อมูลของการตัดสินใจ
ครับ
ถึงแม้ธุรกิจจะเล็กจะใหญ่ไงก็แล้วแต่เนี่ย บัญชีต้องถูกต้องก่อน
ครับ
แล้วนี่คือเหตุผลเลยบอกว่าทำไม Officemate ถึงโตกว่า SME อื่นๆ
อืม
เพราะเราให้ความสำคัญกับข้อมูลทางบัญชีในการบริหาร คือระบบใช้ Data Analytics เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณมี History Data ที่ดีเพียงพอป่ะ
ครับผม
ถ้าคุณมี Data เพียงพอในการ predict เนี่ยคุณก็วิเคราะห์ได้เที่ยงตรงแม่นยำ
ครับ
ฉะนั้นระบบ Data พวกนี้เนี่ยยิ่งถ้าเกิดขายออนไลน์เนี่ยคุณต้องใช้ Data อย่างเข้มข้น แล้ว Data จะเข้มข้นได้เนี่ยคุณต้องมีพื้นฐานจากระบบบัญชีที่ดีไงอย่างที่บอก ยุคนี้คือใครที่ Data ดีกว่าชนะ
ผมเชื่อว่าในช่วงต้นของการทำธุรกิจครับผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยเราล้วนโฟกัสที่รายได้และกำไรเป็นหลักแน่นอนครับทุกคนจะวิ่งหารายได้เพราะรายได้คือสิ่งที่นำเข้ามาในบริษัทและเอาไปใช้ต่อในกิจกรรมต่างๆของธุรกิจครับจนบางครั้งครับเราบอกเราอยากได้กำไรครับกำไรจริงหรือเปล่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราได้ cash flow แน่ๆแล้วแหละแต่ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในมือเราไม่ได้มีข้อมูลที่เพียงพอครับเราทำบัญชีโดยการโยนให้สำนักงานบัญชีทำจนวันหนึ่งธุรกิจเราใหญ่ขึ้นโตขึ้นแน่นอนแหละมันมีปัญหาเกิดขึ้นคือ good problem ครับคือรายได้เข้าแต่ปัญหาคือข้อมูลข้างในป่วงไปหมดกลายเป็นภาระตามเรามาครับ วันนี้ครับผมก้องครับพณชิต กิตติปัญญางามครับที่ปรึกษาคณะกรรมการวิชาชีพบัญชีด้านการวางระบบบัญชีครับจากสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการพลิกเกมธุรกิจด้วยระบบบัญชีครับใน episode ที่ 3 ชื่อ Zero to One ครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ Top Management ครับซึ่งถ้าเกิดใครเคยอ่านประวัติหนังสือของท่านจะรู้ว่าพี่ท่านนี้เริ่มต้นธุรกิจจากที่บ้านที่เป็นห้องแถวโตขึ้นมาครับจนขยายเป็นธุรกิจมหาชนและเข้าสู่ตลาดทรัพย์แล้วก็ได้ร่วมกับองค์กรขนาดใหญ่ครับท่านเป็นอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท COL ครับเซ็นทรัลออนไลน์และอดีตนายกสมาคมค้าปลีกครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากพี่หมูวรวุฒิอุ่นใจครับสวัสดีครับพี่หมูครับยินดีต้อนรับพี่หมูนะครับเข้าสู่รายการนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีครับ
หลายๆคนถ้าไม่รู้จักพี่หมูอยากรบกวนพี่หมูแนะนำตัวเองสั้นๆได้ไหมครับ
ก็เป็นผู้ประกอบการนะครับที่เริ่มต้นทำธุรกิจจาก อย่าบอกว่า zero เลยเอาเป็น minus ดีกว่า
ครับ
minus นะฮะเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มมาทำธุรกิจเนี่ยที่บ้านจะเจ๊งจะล้มละลาย
อ๋อ
นะตอนนั้นผมยังเรียนมหาลัยอยู่เลย
ครับ
นะครับแล้วก็มาช่วยธุรกิจที่บ้านที่บ้านเป็นร้านขายเครื่องเขียนตึกแถว2 ห้อง
ครับพี่ ครับ
นะครับก็เรียกว่าทำตั้งแต่ไม่มีระบบบัญชีอะไรเลยถามว่ายอดขายเท่าไหร่เนี่ยคุณพ่อผมก็ตอบไม่ได้ถามว่าเป็นหนี้เท่าไหร่ก็งงๆไม่รู้อะไรเลยรู้แต่ว่า
โอ้โหแล้วตอนนั้น
เดือนนี้ ขาดเงินเท่าไหร่เนี่ยเขาตอบได้
ถ้าเกิดเป็นภาษาผู้ประกอบการที่เพื่อนๆผมเคยเงินในเก๊ะถูกไหมพี่
ใช่เขามีสมุดเล่มหนึ่งเอาไว้หมุนเงินแลกเช็คว่าวันนี้เช็คถึงหรือเปล่า
ครับ
เขารู้แค่นี้เอง นะจนกระทั่งผมมาเริ่มช่วยที่บ้านเนี่ยถึงรู้ว่าเรามียอดขายทั้งปีประมาณ 5-6 ล้านบาททั้งปีนะ
โอ้ครับทั้งปี
แต่เรามีหนี้อยู่17 ล้าน
โห
<laughs> นั่นคือวันแรกที่เริ่มจับธุรกิจที่บ้าน นะก็พูดง่ายว่าตอนแรกก็มืดแปดด้านอะ
อา ครับ
ไม่รู้จะเอาไงดีวะแต่ก็อาศัยว่าถ้าไม่ทำมันเจ๊งแน่
ครับพี่
สิ่งที่ทำจริงๆก็คือเปลี่ยนโมเดลธุรกิจ
ครับ
นะจากหยี่ปั๊วที่ค้าส่งเข้าร้านค้า
ครับ
มาเป็นขายตรงเข้าผู้ใช้แล้วก็ทำอย่างเงี้ยอยู่สัก 4-5 ปีจนกระทั่งเริ่มรู้สึกว่ามันขยายไม่ออกเราไม่รู้จะขยายยังไง
ครับ
ก็เลยไปเรียนต่อโทนิด้าพอจบมาเนี่ยก็เลยมาตั้งบริษัทที่ชื่อ Officemate ใช่
ไอเดียตัวนี้ที่มาจากไหนครับไอตัวที่เป็นแคตตาล็อกเนี่ยครับ
จริงๆมันเป็นการที่เราเห็นเมืองนอกทำตอนนั้นเนี่ยเมืองนอกก็เริ่มมีแล้วอย่าง Office Depot อเมริกาก็มีแล้วนะเขาเกิดก่อนผมสัก
ครับ
5-6 ปีนะเราก็คิดว่าเฮ้ยโอกาสแบบนี้เมืองไทยมันมีได้เราก็เลยคิดจะสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ที่ว่าซึ่งพอมาตั้งบริษัท Officemate ขึ้นมาเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่หลายปีนะกว่าจะงมทิศงมทางถูกพูดง่ายๆว่า5ปีแรกเนี่ย ขาดทุน ผมเริ่มธุรกิจ Officemate เนี่ยพยายามจะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
5 ปีแรกขาดทุน ครับ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งการวางระบบบัญชี
ครับ
เพราะเราเรียน MBA มาเรารู้ว่าบัญชีเนี่ยเป็นพื้นฐานข้อมูลของการตัดสินใจ
ครับ
คราวนี้พอเรารู้ว่าบัญชีมันสำคัญเนี่ยมันก็เลยทำให้เราวางรากฐานถูกแต่ต้น
ครับ
ว่าถึงแม้ธุรกิจจะเล็กจะใหญ่ไงก็แล้วแต่เนี่ย บัญชีต้องถูกต้องก่อน
ครับ
ถ้าบัญชีถูกต้องเป็นพื้นฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยการบริหารจัดการมันถึงจะใช้ข้อมูลทางบัญชีเนี่ยไปตัดสินใจทีหลังได้แล้วนี่คือเหตุผลเลยบอกว่าทำไม
ครับ
Officemate ถึงโตกว่า SME อื่นๆ
อืม
เพราะเราให้ความสำคัญกับข้อมูลทางบัญชีในการบริหาร
ครับ
ซึ่งน้อยรายจริงๆถ้าที่ผมสังเกตมาเนี่ย SME ไทยเนี่ยที่จะให้ความสำคัญกับระบบบัญชีถ้าไม่มี
ครับ
ส่วนใหญ่มีบัญชีไปเพื่อเอาไว้หลบภาษี
ใช่
ระบบบัญชีเนี่ยถ้าคุณหลอกสรรพากรเนี่ยคุณก็หลอกตัวเอง
อา
คุณก็ไม่มีทางจะรู้ได้เลยว่าไอ้ของจริงมันคืออะไร
ครับ
แล้วใครที่ทำบัญชี2เล่มเนี่ยพอจะโตโตยาก
ครับ
หนึ่งนะคุณไปขอกู้แบงค์เนี่ยเขาขอดูบัญชีคุณแบงค์ก็ไม่เชื่อแล้วคุณทำบัญชี2เล่มเนี่ยอันนี้คือปัญหาข้อที่1ละข้อที่2คือพอคุณจะโตปุ๊บเนี่ยคุณต้องมีการเขาเรียกว่ากระจายอำนาจอ่ะ
ครับ
การกระจายอำนาจเนี่ยถ้าคุณไม่มีระบบควบคุมตรวจสอบอ่ะ
ครับ
คุณเจ๊งอ่ะโดนลูกน้องโกงหมดแหละ
อืม
คราวนี้จะมีระบบควบคุมตรวจสอบเนี่ยมันก็ต้องมีระบบบัญชีเป็นพื้นฐาน
อืม
ถ้าคุณไม่ทำบัญชีปุ๊บคุณทำระบบควบคุมตรวจสอบไม่ได้
ครับ
นี่คือปัญหาที่ SME ไทยเนี่ยโตไม่ออก
อ๋อ
นะซึ่งพอเรารู้อย่างนี้เนี่ยเราถึงพยายามวางรากฐานที่ถูกต้องฉะนั้นการที่เราทำบัญชีถูกต้องเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมใช้เวลาในการเริ่มต้นบริษัทจากศูนย์ในตอนมาตั้ง Officemate เนี่ยจนถึงพันล้านเนี่ย
ครับ ครับ
ใช้เวลา15 ปี
โอ้
นะ
ครับ
ศูนย์ถึงพันล้านตอนที่ช่วยคุณพ่อผมเนี่ยกว่าจะปลดหนี้ได้เนี่ย 6-7 ปี
ครับ
ปลดหนี้ในที่นี้คือเคลียร์หนี้นอกระบบนะเพราะว่าพอคุณทำบัญชีไม่ถูกต้องใช่ไหม
คนก็ ครับ
คุณขอกู้แบงก์ก็ไม่เคยได้ คุณก็ต้องไปแลกเช็คตั้งวงแชร์
อืม ครับ
นั่นคือเงินนอกระบบ
ครับ
และอัตราดอกเบี้ยเงินนอกระบบอ่ะมันสูงกว่าดอกเบี้ยแบงก์ 3-4 เท่าอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นพอเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยมันขยับไม่ออก
ครับ
คราวนี้ทำไมถึงเป็นหนี้นอกระบบก็อย่างที่บอกคุณกู้แบงก์ไม่ได้ทำไมถึงกู้แบงก์ไม่ได้เพราะคุณไม่ทำบัญชี
บัญชีไม่ถูกต้อง
นี่แหละนี่คือปัญหาที่ผมว่า SME ไทยเนี่ยเจออย่างนี้กันเยอะก็เลยอยากจะฝากเตือนไว้เลยนะครับว่าทำธุรกิจเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยผมว่าควรจะวางรากฐานบัญชีให้ถูกต้องก่อน
ครับ
เพราะว่าพอเราวางรากฐานบัญชีถูกต้องเนี่ยคุณจะขยับขยายคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณหนึ่งคุณไม่ต้องมีชนักตึกหลัง
ครับ
ไม่ต้องไปกลัวว่าใครจะมา จับบัญชีย้อนหลังคุณเสียภาษีย้อนหลังหรือเวลาคุณไปขอกู้แบงค์เนี่ยคุณก็จะกู้ได้วงเงินที่มันสูงกว่าดอกเบี้ยต่ำกว่า
ครับ ครับ
เรื่องนี้สำคัญครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปที่ตอนนี้ที่เราเล่าฟังของพี่หมูนะตั้งแต่เริ่มต้นวันแรกที่มาดูที่บ้าน6ปีจนปลดหนี้หลังจากนั้นตั้ง
อ่า
Officemate แล้วก็โตถึงพันล้านแล้วเข้าตลาดนะระบบบัญชีผมว่ามันเปลี่ยนแปลงระหว่างทางนี้
อ่า โอ้เยอะ เยอะคือเอางี้เลยตั้งแต่ตอนเป็นตึกแถว 2ห้องเนี่ยนะ
ครับ
สิ่งที่ผมทำก่อนเลยก็คือระบบบัญชีสต็อก
ครับ
เพราะว่าธุรกิจเดิมของผมเนี่ยมันซื้อมาขายไป
อืม
ซื้อมาขายไปเนี่ยถามว่าค่าใช้จ่ายทางธุรกิจที่หนักที่สุดเลยคืออะไรต้นทุนสินค้า
ต้นสินค้า
พูดง่ายๆว่าเงิน 70-80% ของทั้งหมดอะ
ออกไปซื้อของมาเตรียมขาย
เราไปซื้อของมาเตรียมขาย นะกำไรก็บางมากแล้วสต็อกเนี่ยจมบานเบอะเลยครับคือสต็อกที่มันไม่ได้ขาย มันก็คือภาระ
ครับ
มันคือดอกเบี้ย ผมสต็อกเนี่ยประมาณ4 เดือนครึ่ง
โอ้
ของยอดขาย
โห
สมมุติถ้าผมขายเดือนละล้านเนี่ยผมต้องมีสต็อก 4.5 ล้าน
ก็คือ 4-5 เท่า
ใช่ นะแล้วคิดดูอย่างเงินมันจมขนาดไหนดังนั้นพอเราเริ่มทำบัญชีสต็อกเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยอะไรบ้างที่สต็อกแล้วไม่ขาย
ครับ
รีบระบายซะนี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกเลยว่าคนที่ทำธุรกิจเล็กๆเนี่ยนะพอละเลยเรื่องบัญชีสต็อกเนี่ย เงินเนี่ยมันหายไปหมดอะ
ครับ
แล้วที่อยู่กันได้เนี่ยเพราะไอ้กระแสเงินสดคุณเอาเงินในอนาคตมาใช้อะนะคือเงินที่บางทีเราซื้อของจากซัพพลายเออร์เนี่ยคุณได้เครดิตใช่ไหมแล้วพอเวลาคุณขายลูกค้าเนี่ยอาจจะขายเป็นเงินสด
ครับ
คุณก็มีเงินเหลือไงแต่จริงๆคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าคุณขาดทุนอยู่
ครับ ตัวบัญชีอาจจะไม่จริง
ใช่ใช่คุณแค่มีเงินแต่จริงๆมันคือเงินในอนาคต
ครับ เพราะฉะนั้นประเด็นแรกครับของการทำบัญชีนะครับที่เมื่อกี้พี่หมูฝากไว้จับได้ทุกคนเลยนะครับคือผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะยังไงธุรกิจต้องสู้กับ cash flow นะพี่หมูเนาะไม่งั้นล่ะมันตายแต่พอคุณดูแต่
ใช่
cash flow จนคุณลืมทำบัญชีแล้วมองจริงๆว่าต้นทุนจริงๆของคุณอ่ะ เทียบกับรายได้ที่คุณมีอ่ะกับดอกเบี้ยที่คุณมีเนี่ยมันพาให้ธุรกิจคุณรอดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
มันอาจจะหายใจได้ทุกวันแต่จริงๆก็คุณกำลังตายลงทุกวันทุกวันเลยก็ได้
คือต้องบอกว่าเป็นซอมบี้อ่ะ ไม่ตายอ่ะแต่ก็ไม่มีชีวิต
แต่ก็ไม่โตไม่ชีวิต เดินได้แต่
เคลื่อนไหวได้แต่ไม่มีชีวิต
เดินได้แต่ไม่มีชีวิต
เนี่ยธุรกิจซอมบี้
ฮะ
ที่ตายด้วย cash flow มีปัญหา
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากงี้ครับว่าสมัยที่ผมทำใหม่ๆเนี่ย30 กว่าปีก่อนเนี่ยนะ
ครับ
มันไม่มีซอฟต์แวร์บัญชีนะ
พี่ใช้อะไรอยากรู้เหมือนกัน
manual ใช้มือ
ลงมือ
ลงมือ เอางี้สต็อกเนี่ยผมเริ่มทำด้วยใช้คำว่า stock card อ่ะ
โอ้โฮฮะ
คือสมัยก่อนเนี่ยเขามี stock card ขายใช่ไหมเราก็เริ่มทำบัญชีสต็อกหน้าร้านก่อนผมยังไม่ไปทำหลังร้านนะแค่เอาเฉพาะของที่อยู่ในตู้หน้าร้านเนี่ยตู้ไหนมีอะไรวันนี้อะไรเข้าอะไรออก
ครับ ครับ ครับ
ทำแต่ละตู้ก่อนพอเริ่มทำหน้าร้านได้ผมกลับไปทำหลังร้าน
อืม
พอเราเริ่มทำบัญชีได้ปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าเราก็เริ่มปรับปรุงธุรกิจได้ถูกต้องมากขึ้นนะพยายามจะหาวิธีทำยังไงให้ตัวไหนขายดีแล้วก็สต็อกเฉพาะตัวขายดีตัวไหนขายไม่ดีสต็อกน้อยหน่อยแล้วเราก็ต้องรีบเคลียร์ของที่มันขายไม่ได้ออกเนี่ยเรื่องพวกนี้มันก็เลยทำให้เราปรับปรุงธุรกิจได้ดีขึ้น
ครับ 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 ครับจนรอดเอามามีเงินกลับมาใช้หนี้
จนใช้หนี้นอกระบบหมดยังใช้หนี้แบงค์ไม่หมดนะ
ครับ
คือคุณพ่อผมทำธุรกิจมา 30-40 ปีนะเป็นหนี้นอกระบบมาตลอดชีวิตอ่ะ จนกระทั่งเราเริ่มมาเคลียร์เรื่องระบบบัญชีมันถึงจะสางหนี้นอกระบบได้
แล้วเราก็เข้าไปอยู่ในระบบได้
ใช่ใช่
ตอนนั้นน่ะเทคโนโลยียังไม่ถึงถูกไหมพี่แล้วพอพี่มาทำ
ใช่
Officemate เนี่ยตอนนั้นระบบบัญชีเริ่มเข้ามาในตลาดยังครับพี่
ยุค Officemate เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยุคที่ผมจบโทแล้วเราก็เริ่มที่จะวางรากฐานถูกต้องแล้วแต่ตอนผมทำ Officemate เนี่ยอย่างที่บอกทำบัญชีเดียวนะกว่าจะได้เสียภาษีในปีที่6
โอเคเพราะว่าปีแรกๆเนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่
ใช่
ครับ
คนเนี่ยชอบเข้าใจผิด ว่าทำบัญชีแล้วเดี๋ยวกลัวจะต้องเสียภาษีจริงๆไม่จริงเลยนะ
ครับ
ผมอยากจะบอกผมกล้าท้าพิสูจน์หลายคนเลย คุณลองทำบัญชีให้ถูกต้องเถอะ
ครับ
พอคุณทำบัญชีให้ถูกต้องเนี่ยคุณอย่าคิดว่าคุณจะต้องไปจ่ายภาษีนะ
ครับ
คุณอาจขาดทุนอยู่แต่คุณไม่รู้ตัว
ใช่ ครับ
แล้วพอคุณทำบัญชีถูกต้องเนี่ยคุณถึงจะรู้ว่าสุขภาพธุรกิจคุณเป็นยังไง
ครับ
เพราะว่าบัญชีเนี่ยมันเหมือนกับ health check อะตรวจสุขภาพผมยกตัวอย่างบรรทัดเดียวเองนะของงบบัญชีเนี่ย
ครับ
งบเงินเดือนพนักงาน
ครับ
ค่าจ้างเงินเดือนพนักงาน
โอ้อันนี้ก็หนักทุกคนเจอก้อนนี้กันหมด
ทุกคนเจอก้อนนี้หมดคุณเชื่อไหมวันที่ผมทำระบบบัญชีเนี่ยนะผมพบว่าเงินเดือนพนักงานผมเนี่ย ประมาณ 18% ของยอดขาย
อืม
นั่นหมายความว่าผมขาย100นึงเนี่ยผมมีค่าใช้จ่ายพนักงาน
18 บาท
18 บาทเชื่อไหมกว่าผมจะไปทำให้จาก 8% ลงมาเหลือแค่ 10% เนี่ยผมใช้เวลาเป็น10 ปี แล้วการที่เราทำให้สัดส่วนของเงินเดือนพนักงานเป็นจาก 18 ลงมาเหลือแค่ 10 หรือ 9 เนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราไปลดเงินเดือนพนักงานนะ
ครับ
เราจ่ายเงินเดือนพนักงานแพงขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำเพราะเราต้องจ้างคนเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่ต้องทำคือยอดขายเราโตขึ้นมาก
อา ครับ
โดยที่เงินเดือนพนักงานไม่โตเท่ากับยอดขาย
แปลว่า operation ต่างๆที่พี่ต้องเอามาใช้
ใช่ ต้อง efficiency ไง
efficiency
ฉะนั้นนี่คือแค่บรรทัดเดียวของงบการเงินนะครับ
ครับ
ยังมีอีกตั้งกี่บรรทัดล่ะ
แสดงว่าพวกนี้เป็นตัววัดที่ดีถ้าเรามีระบบบัญชีที่ดีเรากล้าวัดจริงๆ
ใช่ ใช่
เราจะเห็นเลยว่ามันสะท้อนว่าเราสามารถบริหารจัดการธุรกิจตัวนี้
ถูกต้อง
ได้ดีมากน้อยแค่ไหน efficiency ในการใช้ resource ไม่ว่าจะเป็นคน
อ่า
เงินของสต็อกเราทำกับมันได้ดีแค่ไหนในการหารายได้และกำไรถูกไหมพี่
อ่า ถูกต้องแล้วถ้าเกิดพอคุณเริ่มใช้ระบบบัญชีในการบริหารเมื่อไหร่
ครับ
คุณจะเข้าสู่เขาเรียกว่า modern management
ครับ
หรือการบริหารจัดการยุคใหม่แบบเป็น Data
ครับ
คุณใช้ Data driven business อะ
ครับ
ซึ่งมันจะมีตัวเลขอีกเยอะแยะไปหมดเลยที่จะทำให้คุณวัดและจับต้องได้ แล้วพออะไรที่มันวัดและจับต้องได้เนี่ยมันจะ improve นี่คือหลักเกณฑ์ของการบริหารจัดการเลยนะ
ครับสมัยก่อนนี่ตอนพี่หมูทำ Officemate พี่หมูคงไม่ใช้ ERP วันแรกเนาะ
ไม่
ช่วงแรกๆพี่หมูใช้ระบบอะไรครับช่วงในยุคนั้น
Excel
Excel ช่วงนี้ Excel มาแล้ว
<laughs> Excel มาทำบัญชีแล้วก็มารวมงบ ผมนี่กว่าจะเริ่มมี ERP ที่ใช้งานได้จริงเนี่ย ปีที่ 7 ปีที่ 8 พูดง่ายๆว่าเริ่มมีพนักงานเยอะแล้ว แล้วก็รายได้ต่อปีเนี่ยประมาณสัก 200 ล้านบาทแล้ว
ครับ
ผมถึงจะเริ่มทำบัญชีได้อย่างเป๊ะอย่างที่อยากจะทำ
ครับ
เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยตอนเราบริษัทเล็กๆอ่ะเราจะไปจ้างคนที่เก่งๆบัญชีมาเราไม่มีปัญญาจ้างครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเล็กๆเนี่ย มันถึงโฟกัสแต่ยอดขาย
ครับ
แล้วเราก็ต้องทำยอดขายให้มันโตก่อน พอเราโตปุ๊บเนี่ยเราถึงจะมีเงินไปจ้างคนเก่งๆมาช่วยเราทำงาน
หลายสิบปีแล้วเนี่ยซอฟต์แวร์บัญชีที่ใช้งานได้ก็ยังมีราคาสูง
โหแพงมากนะฮะ สมัยก่อนนี่ผมว่าจ่ายหลักแสนนะ
โห
สำหรับธุรกิจที่ซื้อซอฟต์แวร์บัญชีมาใช้เนี่ย
ครับ ครับ
ถึงจะเรียกว่าใช้งานได้ดี
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่จ่ายหมื่นต้นๆเอง
ใช่ใช่
ผมเห็นบางคนหลักพันก็ทำบัญชีได้แล้วซอฟต์แวร์ยุคนี้แล้วดีกว่าในอดีตตั้งเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะฉะนั้นตรงนี้มัน
บันทึกได้รายรับรายจ่ายสบาย
ถูกต้องเนี่ยคือจุดหนึ่งที่อยากจะบอกว่ายุคนี้แล้วเนี่ยอย่าไปออกนอกระบบบัญชีเลยครับ ทำบัญชีให้ถูกต้องเถอะและอย่าไปกลัวเรื่องเสียภาษี ถ้าคุณทำบัญชีถูกต้องจริงเนี่ยคุณจะรู้ว่าจริงๆคุณไม่ได้กำไรเยอะแยะ และอยากจะฝากนี่นะเมื่อไหร่ก็ตามคุณเริ่มทำบัญชีถูกต้องเนี่ย คุณจะซีเรียสกับคำว่าค่าใช้จ่ายทุกเม็ดเลย
อืม
คุณจะซีเรียสกันการเก็บ cost แล้วคุณจะเริ่มเห็นเลยว่า cost ตัวไหนเนี่ยมันเยอะเกินเหตุ
ครับ
cost ตัวไหนอ่ะมันเป็น cost ที่ไม่จำเป็น
ครับ
คุณจะเริ่ม improve แล้วคุณจะเริ่ม lean business คุณ ถ้าคุณทำธุรกิจมาเยอะๆเนี่ยคุณจะพบอยู่คำหนึ่งการคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยทำกำไรง่ายและเร็วกว่าเพิ่มยอดขายอีก
ครับ
นะอย่างสมมตินะถ้าคุณขายกำไร 20% ใช่ไหมคุณจาก 100 บาท
ครับ
200 บาทเนี่ย คุณกำไรจาก 20 บาทเป็น 40 บาท แต่จริงๆถ้าคุณลดค่าใช้จ่ายได้ 20% นะ
ก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกัน คุณยังไม่ต้องเพิ่มยอดขายสักบาทเลย นี่คือตัวอย่างนะและการลด หรือควบคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจำเป็นในทุก stage ของการเติบโต
แล้วมันอยู่ในมือเราด้วยนะเรา control ได้
ใช่ใช่เพียงแต่ว่าหลายคนไม่ได้ไปจับเพราะไม่มีตัวเลขดูไง
ครับ
พอไม่ได้ไปจับปุ๊บคุณก็คุม cost ไม่ดีพอคุม cost ไม่ดีหมายความว่าธุรกิจคุณไม่มี efficiency
ครับ
พอไม่มี efficiency competitive การแข่งขันคุณสู้คนอื่นไม่ได้
อืม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าการที่ควบคุม cost ไม่ได้หมายความว่าเป็นลดคุณภาพธุรกิจนะแต่มันจะทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของคุณเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่ง
ครับ
ถ้าคุณ boost efficiency ของการทำธุรกิจของคุณ
เมื่อกี้พอพี่หมูพูดเราพูดมาโตแล้วทำบัญชีเราเห็นข้อมูลแล้วตอนที่พี่หมูเลือกมาใช้ ERP เนี่ยพี่หมูบอกตอนที่มันโตเนี่ยเราก็ต้องควบคุมน้องๆ control ต่างๆนานาที่เป็นจุดอ่อนบริษัทตอนนั้นพี่หมูคิดไงครับตอนที่ตัดสินใจว่าเลือก
อ่า อ่า
ERP แล้ว
ช่วงนั้นเนี่ยคือเราต้องกระจายอำนาจ คราวนี้อย่างที่บอกการกระจายอำนาจเนี่ยมันต้องตามมาด้วยควบคุมตรวจสอบ
ครับ
ผมเห็นหลายบริษัทนะครับที่กระจายอำนาจแต่ไม่ควบคุมตรวจสอบอันนั้นเจ๊งทุกราย
อืม
เพราะว่ายิ่งกระจายอำนาจเท่าไหร่เนี่ยแล้วคุณไม่มีระบบควบคุมตรวจสอบคุณจะเจอทุจริตในองค์กร ตามมาทันทีระบบควบคุมที่ดีไม่ใช่ระบบจับผิด
อ่า
ระบบควบคุมที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่า check and balance คือมีการตรวจสอบมีการ
ครับ
balance อำนาจระหว่างฝ่าย
ครับ
เราไม่ต้องไปจับผิดเลยแต่เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีทุจริตเนี่ย
ครับ
report มันจะโชว์
ครับ
แล้วเขาจะปกปิดความผิดนี้ไม่ได้
ครับ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาจะไม่อยากออกนอกลู่นอกทางนะซึ่ง
ครับ
cost ในการวางระบบที่ดีเนี่ย คุณยังคำนวณได้นะ
ครับ
ว่ามันลงทุนเท่าไหร่ได้ระบบอะไรมาแล้วทำอะไรได้แค่ไหนแต่
ครับ
cost ในการทุจริตเนี่ยคุณคุมไม่อยู่
โอ้มันลึกลึกจนไม่รู้ลึกเท่าไหร่เลย
คุณคุมไม่อยู่เลย แล้วคุณเสียหายได้แบบ infinite อ่ะ
ครับ
บางคนเนี่ยเจ๊งไปยังไม่รู้ตัวเลยว่าเจ๊งเรื่องอะไร
ครับ
แต่เงินมันไหลออกทุกวันโดยไม่รู้ไงนี่คือความอันตรายของการไม่มีระบบควบคุมตรวจสอบ และควบคุมตรวจสอบที่ดีมาจากระบบบัญชีที่ดีเป็นพื้นฐานเท่านั้น
ครับผมว่าเป็น mindset ที่ดีนะครับเราควรจะควบคุมตรวจสอบแต่อย่าไปมองในเรื่องของการจับผิดแต่ให้มองว่าคือ
ใช่
check and balance เพื่อให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลจริงที่เรามาใช้งานได้ผมว่าก็จะสร้างพฤติกรรมที่มีสุขภาพที่ดี
อืม อืม
healthy ให้กับบริษัท
ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นพอพี่เปลี่ยน ERP เยอะไหมพี่จากตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนที่เข้าตลาดเนี่ย
ช่วงที่เราเริ่มเติบโตและเข้าตลาดเนี่ยนะแรกๆเนี่ยเราใช้ซอฟต์แวร์บัญชีของเราเอง
ครับ
เราออกแบบระบบการทำงานเราเองผมจำได้ว่าตอนที่ผมมียอดขายประมาณ1,000 ล้านบาทและกำลังเข้าตลาด
ครับ
MAI เนี่ยไปโรดโชว์นักลงทุนถามว่าพนักงานเรากี่คนประมาณ400คน400คนเนี่ยพนักงาน
ครับ
IT 100คน1ใน4ของบริษัทอ่ะเป็นทีม IT
เยอะมากที่ถ้ายิ่งย้อนกลับไปในช่วงนั้นเนี่ยบริษัทที่ลงทุนกับไอที100คนจาก400 คนนี่คือเยอะมาก
ใช่ ใช่แต่การที่เราลงทุนกับ IT เนี่ยมันทำให้เราทำในสิ่งที่คู่แข่งทำไม่ได้เลย นั่นคือ การบริหารจัดการที่ทำให้ต้นทุนเราต่ำแรกๆเนี่ยพอเราเริ่มทำบัญชีเนี่ยเราพบว่าเราสต็อก
ครับ
4 เดือนครึ่งเพื่อจะขายให้ได้ 1 เดือน
ครับ
แต่ตอนที่เรามีระบบ IT ควบคุมตรวจสอบเนี่ย ผมสต็อกของไม่ถึง 1 เดือนเพื่อขาย 1 เดือน
โหต้นทุนนี้ลดลงไปเยอะนะ
ลดลงไป 4 เท่า
แสดงว่า Data ที่พี่อยู่ในมือเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องพวกนี้ถูก
ใช่ คือสมมติถ้าผมจะขายเดือนละล้านใช่ไหม
ครับ
ผมสต็อก 900,000 ผมขายได้เดือนละล้าน
อืม
แต่สมัยก่อนเนี่ยผมจะขายได้เดือนละล้านผมต้องสต็อก 4 ล้าน 5คุณคิดดูสิว่าผม
ล็อก 4 ล้าน
save เงินจากตรงนั้นลงไปเท่าไหร่ เห็นไหมแล้วผมไม่ได้ขายเดือนละล้านนะผมขายเดือนหนึ่งตอนนั้นประมาณสักเกือบ100 ล้านอ่ะ
ครับ
<laughs> เงินที่จะจมไปกับระบบสต็อกเนี่ยหายไป 300-400 ล้าน คิดดูสิ
เหมือนการ save เหมือนกันที่
ใช่
save เลยแหละ save ค่าใช้จ่ายเลย
ใช่ แล้วตอนที่เราทำระบบบัญชีด้วย IT สต็อกเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าประสิทธิภาพในการบริการลูกค้าผมดีขึ้น
ครับ
ตอนผมสต็อก 4 เดือนครึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ลูกค้าสั่งของมา100รายการเนี่ย ผมมีของอยู่ประมาณ85รายการ
อืม
มีสต็อก 4 เดือนครึ่งนะแต่ตอนที่ผมสต็อกประมาณเดือนนึงหรือไม่ถึงเดือนเนี่ย
ครับ
ลูกค้าสั่งของมา100รายการผมมีของ99รายการ
อืม
นั่นแสดงว่าประสิทธิภาพผมดีขึ้นไม่รู้กี่สิบเท่า
ในการออกแบบเตรียมสต็อกเนี่ยประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วย
ใช่ ใช่นั่นคือระบบ ERP ที่เราเขียนและออกแบบเอง
ครับ
มีการเขาเรียกว่า predictive stock ด้วยก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมติเราเห็นเทรนด์ของการซื้อขายเป็นแบบนี้เนี่ยระบบมันจะ forecast การจัดซื้อล่วงหน้าว่าควรจะซื้อปริมาณเท่าไหร่
อืม
แล้วสินค้าเรามีเป็นหมื่นๆ SKU เราใช้คนมาคำนวณไม่ได้
ครับ ครับ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงใช้ IT แต่พอเราใช้ IT ปุ๊บเนี่ยคู่แข่งไม่มีใครสู้เราได้เลยคือระบบใช้ Data Analytics เนี่ยหรือที่ยุคนี้เขาเรียก Data Analytics อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะขึ้นอยู่กับว่าคุณมี History Data ที่ดีเพียงพอป่ะ
ครับผม
ถ้าคุณมี Data เพียงพอในการ predict เนี่ยคุณก็วิเคราะห์ได้เที่ยงตรงแม่นยำ
ครับ
และยิ่งผมขายในระบบออนไลน์ด้วยนะเราต้องรู้พฤติกรรมผู้บริโภครายนาทีเลยนะ
ครับ
อย่างสมมุติผมขายผ่านเว็บเนี่ย ผมออกโปรโมชั่นไปเนี่ย ถ้าภายใน10นาทีแรกเนี่ย ลูกค้าไม่ซื้อหรือคนไม่เข้ามาดูเนี่ยผมต้องปรับโปรโมชั่นเลยนะ นี่คือต้องวิเคราะห์กันนาทีต่อนาทีฉะนั้นระบบ Data พวกนี้เนี่ยยิ่งถ้าเกิดขายออนไลน์เนี่ยคุณต้องใช้ Data อย่างเข้มข้น แล้ว Data จะเข้มข้นได้เนี่ยคุณต้องมีพื้นฐานจากระบบบัญชีที่ดีไงอย่างที่บอก
เพราะว่า Data ทั้งหมดมันสะท้อนมาเป็นเงินหมดถูกไหมเป็นรายได้เป็นรายจ่ายเป็นข้อมูลทั้งหมดโอกาสที่เราจะหาได้
ใช่ ใช่ยุคนี้คือใครที่ Data ดีกว่าชนะ การทำธุรกิจแข่งกันตรงนี้เลย
ครับผมก็ตอนนี้ Zero to One จากตั้งแต่วันแรกเนี่ยจนถึงวันที่พี่หมูเข้าตลาดเนี่ยถ้าพี่หมูอยากจะฝากเรื่องความสำคัญของบัญชีหรือการเลือกระบบบัญชีพี่หมูอยากจะฝากเรื่องไงบ้าง
ก็ฝากผู้ประกอบการนะฮะว่าอย่าละเลยนะครับทำบัญชีเนี่ยอย่างน้อยทำให้เรารู้ว่าอาการทางธุรกิจของเราตัวไหนขายดีตัวไหนขายไม่ดีค่าใช้จ่ายตัวไหนสูงเกินไปค่าใช้จ่ายตัวไหนต้องปรับปรุงเนี่ยคุณจะอ่านออกได้จากระบบบัญชี ถ้าจะฝากถึงภาครัฐเนี่ยผมว่าเมืองไทยเนี่ยต้องพยายาม apply ทำให้การทำบัญชีสำหรับ SME หรือผู้ประกอบการรายเล็กๆเนี่ยมันง่ายและสะดวก ตรงนี้เนี่ยภาครัฐต้องช่วยกันนิดหนึ่งนะฮะยิ่งถ้าเกิดรัฐทำซอฟต์แวร์ให้เขาใช้ฟรีเลย ใครทำธุรกิจอะไรก็เอามาใช้ได้เนี่ยอันนี้จะช่วยผู้ประกอบการได้เยอะครับ แล้วมันจะเป็นประโยชน์กับเรื่องของการจัดเก็บภาษีด้วยในระยะยาว ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนช่วงนี้
ครับวันนี้ครับเราก็จะจบ episode นี้แต่เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ Intercontinental Bangkok สุขุมวิทโรงแรมสุด luxury ใจกลางทองหล่อครับ ดีไซน์ทันสมัยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเอกลักษณ์ของไทย พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้นะครับ episode นี้ครับเราได้เรียนรู้จากพี่หมูแล้วว่าตั้งแต่วันแรกนะครับในการทำธุรกิจที่ต้องมีข้อมูลเพื่อเห็นภาพจริง ๆ ของเราว่าเป็นอย่างไร การเริ่มใช้ข้อมูลในการบริหารจัดการให้ธุรกิจเติบโตจนกระทั่งเราอยากจะสเกลธุรกิจเราต้องมีคนมาช่วยเหลือเราให้อำนาจไป เราก็ต้องมีการช่วยควบคุม control check and balance เพราะงั้นแต่ละช่วงเนี่ยจำเป็นต้องมีระบบบัญชีที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาระบบต่างๆ นานา episode หน้าครับพี่หมูยังอยู่กับเราในซีรีส์พลิกเกมธุรกิจด้วยระบบบัญชีครับในหัวข้อ Tips of Growth ครับพี่หมูจะมาให้เคล็ดลับในการทำให้ธุรกิจเจริญเติบโตได้ด้วยระบบบัญชีครับผม สวัสดีครับ